Intro in Thai ดริฟสุดมันไปกับรถสปอร์ตซีดานที่ทุกคนรอคอย วันนี้ Driving Drift พามารีวิวเจาะลึก Ford Falcon ปี 2026 แบบละเอียดทุกมุมมอง Ford กลับมาเขย่าตลาดรถซีดานอีกครั้งด้วยการเปิดตัว Ford Falcon รุ่นปี 2026 ซึ่งถือเป็นการยกระดับมาตรฐานความแรงและเทคโนโลยีสำหรับรถขนาดกลางในยุคปัจจุบัน Falcon รุ่นใหม่นี้ได้รับแรงบันดาลใจจากประวัติศาสตร์ของตระกูล Falcon ที่มีชื่อเสียงเรื่องความทรงพลังและความสปอร์ต โดยการออกแบบในครั้งนี้ผสมผสานความดุดันเข้ากับความหรูหราได้อย่างลงตัว ภายนอกของ Falcon 2026 โดดเด่นด้วยกระจังหน้าทรงกว้างที่ให้ภาพลักษณ์ดุดันและเสริมบุคลิกความมั่นใจ ฝากระโปรงหน้าถูกปรับรูปทรงให้มีเส้นคมคายรับกับไฟหน้า LED แบบแมทริกขนาดใหญ่ที่ให้ความสว่างคมชัดพร้อมไฟ Daylight ดีไซน์ล้ำสมัย กันชนหน้าใหม่ออกแบบช่องรับลมที่มีทั้งความสปอร์ตและช่วยระบายความร้อนจริง ด้านข้างตัวถังมีเส้นสายโค้งเว้าชัดเจนตลอดแนวทำให้รถดูพุ่งทะยานแม้ในขณะจอด ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วลายใหม่ช่วยเพิ่มความพรีเมียม ระบบช่วงล่างถูกออกแบบให้ต่ำกว่าเดิมเล็กน้อย เพื่อการทรงตัวที่ดีขึ้นและลดแรงลมปะทะในความเร็วสูง ในส่วนของขุมพลัง Ford Falcon 2026 มาพร้อมทางเลือกเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จ 2.3 ลิตร EcoBoost ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 320 แรงม้าแรงบิดมหาศาลกว่า 450 นิวตันเมตรที่รอบต่ำช่วยให้การเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ในเวลาเพียงประมาณ 5.8 วินาทีรุ่นสูงสุดอาจมีการติดตั้งระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD สำหรับตลาดบางประเทศพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่พัฒนาใหม่ให้การเปลี่ยนเกียร์ฉับไวและราบรื่น การตอบสนองของเครื่องยนต์ถือว่าจัดจ้านทันใจแบบที่แฟนฟอร์ดคาดหวังระบบท่อไอเสียปรับระดับเสียงได้ตามโหมดการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็น normal sport หรือ track ทำให้สามารถเลือกระดับเสียงคำรามได้ตามต้องการ ห้องโดยสารของ Falcon 2026 พัฒนาขึ้นจากพื้นฐานความหรูหราที่ทันสมัย แผงหน้าปัดแบบ Full Digital ขนาด 12.3 นิ้วให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งมาตรวัดความเร็วระบบนำทางและโหมดขับขี่หน้าจอกลาง Infotainment ขนาด 13.2 นิ้วใช้ระบบ Sync 4 ล่าสุดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายการแสดงผลคมชัดรวดเร็วพร้อมการสั่งงานด้วยเสียงที่ฉลาดขึ้น คอนโซลกลางออกแบบเรียบง่ายแต่พรีเมียม ปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกย้ายมาอยู่ในจอเพื่อความเป็นระเบียบ เบาะนั่งหุ้มหนังแท้แบบสปอร์ตปรับไฟฟ้าได้ 10 ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและฮีเตอร์ในรุ่นสูงสุด ที่วางแขนและวัสดุตกแต่งภายในใช้หนังและอลูมิเนียมแท้ในห่อลายจุด เสริมภาพลักษณ์รถหรูที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ด้านระบบเสียงฟอร์ดจัดเต็มด้วยชุดลำโพง Bang & Olufsen มากกว่า 12 ตำแหน่งให้เสียงกระหึ่มรอบคันระบบชาร์จไร้สาย 2 จุดและพอร์ต USB-C ทั่วห้องโดยสารช่วยให้ทุกการเดินทางสะดวกสบาย ที่นั่งด้านหลังมีพื้นที่วางขากว้างกว่าเดิมเพราะการออกแบบฐานล้อที่ยาวขึ้น ความจุห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายก็เพิ่มขึ้นเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Falcon 2026 ติดตั้งระบบ Ford Company Pilot 360 รุ่นใหม่ล่าสุดที่รวมความปลอดภัยเชิงรุกครบถ้วน เช่นระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ระบบตรวจจับจุดอับสายตาระบบกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศา และระบบจอดรถอัตโนมัติ ระบบช่วงล่างแบบ Adaptive Suspension ช่วยปรับความแข็งอ่อนของโช้คตามสภาพถนนและโหมดขับขี่ การขับในเมืองให้ความนุ่มนวลส่วนการเข้าโค้งหรือวิ่งทางไกลก็ให้ความมั่นใจด้วยแรงยึดเกาะที่เหนือชั้น อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้คือระบบ Active Noise Cancellation ตัดเสียงรบกวนภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบแม้ใช้ความเร็วสูง เมื่อรวมกับความเงียบของเครื่องยนต์ที่จูนเสียงให้สุภาพในโหมดปกติ จึงให้บรรยากาศหรูหราไม่ต่างจากซีดานพรีเมียมยุโรป รุ่นท็อปยังมีหลังคาพาโนรามิกซันรูฟขนาดใหญ่ที่เปิดรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่และมีม่านไฟฟ้าเพิ่มความเป็นส่วนตัว Ford Falcon 2026 ยังใส่ใจเรื่องการเชื่อมต่อและการดูแลรถระยะไกล ผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass ที่ช่วยตรวจสอบสถานะรถตรวจสอบน้ำมันแรงดันลมยาง หรือล็อกรถจากสมาร์ทโฟน ระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ OTA จะช่วยให้รถได้รับฟีเจอร์ใหม่อยู่เสมอโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการบ่อยครั้ง ในเรื่องอัตราการสิ้นเปลือง แม้เป็นรถสมรรถนะสูง Falcon 2026 ก็ยังทำได้ประมาณ 11-13 กิโลเมตรต่อลิตรตามเงื่อนไขการขับขี่เครื่องยนต์ EcoBoost ใหม่ลดมลพิษและผ่านมาตรฐานยูโร 6 ที่เข้มงวดการบำรุงรักษาง่ายขึ้นด้วยช่วงระยะเช็คระยะที่ยาวกว่าเดิม และค่าใช้จ่ายดูแลรักษาที่ Ford เคลมว่าถูกลงกว่า Falcon รุ่นก่อน ราคาจำหน่าย Ford Falcon 2026 แบ่งออกเป็นหลายรุ่นย่อยเริ่มตั้งแต่รุ่นมาตรฐานที่มีอุปกรณ์ครบถ้วน ไปจนถึงรุ่น Performance Pack ที่ติดตั้งระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ช่วงล่างสปอร์ตและเบรกสมรรถนะสูงราคาตั้งแต่ประมาณ 1.35 ล้านบาทจนถึง 1.85 ล้านบาททั้งนี้ขึ้นกับอุปกรณ์เสริมและแพ็กเกจตกแต่งภายในที่ลูกค้าเลือกเพิ่ม ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน Falcon 2026 โดดเด่นด้วยกำลังเครื่องยนต์ที่สูงกว่า ระบบเทคโนโลยีล้ำยุคและงานประกอบที่พัฒนาให้ดูหรูขึ้นหลายเท่าฟอร์ดย้ำว่ารุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนามาจากเสียงผู้ใช้งานจริง และตั้งใจให้เป็นรถซีดานสปอร์ตที่ใช้งานได้ทุกวัน ขับสนุกแต่ยังคงความสะดวกสบายเต็มที่ เมื่อได้ทดลองขับจริงความรู้สึกหลังพวงมาลัยคือรถให้แรงดึงต่อเนื่องตั้งแต่รอบต่ำ พวงมาลัยไฟฟ้าคมและมีน้ำหนักตามโหมดการขับ ระบบการสะเทือนคุมตัวถังได้ดีมาก การเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงมีอาการโคลงน้อย เสียงเครื่องยนต์ในโหมดสปอร์ตก็เร้าใจแบบรถสปอร์ตเต็มตัว การตอบสนองเกียร์เร็วทันใจทำให้ Falcon 2026 เป็นรถที่ทั้งใช้งานประจำวันและตอบโจทย์คนรักความแรงได้ในคันเดียว ภายนอกแม้มีความดุดันแต่การตกแต่งโครเมียมและไฟดีไซน์ใหม่ช่วยให้ภาพลักษณ์ดูหรูขึ้นมาก ความประณีตในรายละเอียดอย่างชุดไฟท้าย LED ลายกราฟิกพิเศษ ฝากระโปรงท้ายไฟฟ้า และระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติช่วยให้รถรุ่นนี้ดูทันสมัยครบเครื่อง สำหรับใครที่กำลังมองหารถซีดานสมรรถนะสูง ดีไซน์พรีเมียมเทคโนโลยีจัดเต็มและระบบความปลอดภัยรอบด้าน Ford Falcon 2026 เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ากับราคาลงทุน และเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าจับตามองในตลาดรถปีนี้ หากคุณชอบรีวิวแบบละเอียดและการทดสอบขับจริง ฝากกดไลค์วิดีโอนี้แชร์